การหลุดพ้นออกจากชาติชรามรณะ เป็นสิ่งที่ ไม่ใช่กระทำได้ง่าย ต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะ ต้องอาศัยสมาธิต้องอาศัยปัญญาต้องอาศัยศรัทธาที่เรามี ต่อพระศาสดาผู้ที่ประกาศตนว่ารู้จริงในการเข้าถึงความไม่ตาย นั่นคืออินทรีย์ห้านั่นเอง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาพระองค์ชี้ไปที่ตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ต้องศรัทธาเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ เชื่อคำสอนของพระองค์ วิริยะความเพียร พระองค์ชี้ไปที่การละอกุศลทั้งหลาย ความเพียรในการละ อกุศล อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบละไป ความเพียรนั้นต้องพยายามที่จะละอกุศลให้ได้ นะ ศรัทธาวิริยะสติ พระองค์ชี้ไปที่สติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ นั่นคือเมื่อเราเจริญอานาปานสติให้บริบูรณ์นั้นสติปัฏฐานสี่จะบริบูรณ์ โพชฌงค์องค์ตรัสรู้ธรรมทั้งเจ็ดจะบริบูรณ์และวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ พระองค์ชี้ไปที่สัมมาสมาธิคือปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตฌาน จัตตาโรฌานังฌานทั้งสี่ เป็นสัมมาสมาธิ ใน อริยมรรคมีองค์แปด เป็นเหตุให้เรานั้น มีจิตตั้งมั่น และ ธรรมทั้งหลายจะปรากฏ คือจะเห็นสัจธรรม ความเกิดขึ้นและความดับไป ซึ่งการเข้าไปเห็นสัจจะคือความจริง แห่งการเกิดขึ้นและการดับไปนั้น พระองค์เรียกมันว่าปัญญา ดังนั้น ถ้าเรามีศรัทธา ในตถาคตมีวิริยะความเพียรในการละอกุศล มีการเจริญสติปัฏฐานสี่ มีการเจริญสมาธิ เข้าฌาน 1 2 3 4มีการเจริญปัญญาเห็นการเกิดขึ้นและการดับไปนั้น อินทรีย์ตรงนี้ จะเป็นเหตุให้ เรานั้นเข้าถึงอมตะธรรมคือความไม่ตาย